พ่อครับผมซื้อของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อครับ
ฮะ อะไรนะลูก
กางเกงทรงเอครับพ่อ
โอ้ดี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 พ่อกำลังหากางเกงใส่จะไปตลาดอยู่พอดีเลยมาเดี๋ยวพ่อใส่ตอนนี้เลย
จัดไปครับพ่อ
แม่ลายสวยนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อลองใส่ดูก่อน
ดีเลยครับพ่อ
เออดีเว้ย ใส่ดีนะเนี่ย
อืมหล่อมากเลยครับพ่อ
พ่อจะไปตลาดก่อนนะอย่าลืมทำการบ้านดีๆด้วยล่ะ
เออได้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 
เออดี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 พ่อไปก่อนละ
ครับพ่อเสร็จโจร ตัดออกให้หมดนี่แหละรูเงินรูทองอืมเสร็จกูแน่ ว้าวหวานเจี๊ยบ
ไปล้างจานเดี๋ยวนี้
No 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 no
งั้นก็ไปทำอาหาร
No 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 no
ไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้
No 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 no
เฮ้ยเด็กคนนี้ถ้างั้นก็ไปซักผ้า
ฮะอะไรนะเว็บ เว็บ
เอาเชี่ยแม่งหายไปไหนวะ เฮ้ย
นี่เรื่องซักผ้ามันของถนัดเราอยู่แล้วนี่คือแรงบันดาลใจ ใบแรกผ่านไปใบที่สองก็ตามมา <laughs> ไหนดูตัวนี้สิมันจะมีหรือเปล่าวะนี่ตัวนี้ก็มีว่ะโอ้ยมีทุกตัวเลย ซักผ้าแป๊บเดียวได้ไปตั้งสามพันงานนี้เสร็จโจร
นี่มันอะไรของมันวะ
เว็บมาแล้วนี่เสร็จเรียบร้อย
อืม เออมันต้องอย่างนี้สิวะ
แน่นอน
เฮ้ย
พ่อครับ
อืม มีอะไรจ้ะลูก
ขอเงินหน่อยครับพ่อ
อืมจะเอาเงินไปทำอะไรลูก
จะเอาไปซื้อสมุดกับปากกาไปโรงเรียนพอดีมันหมดแล้ว
อ๋อดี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 ลูกเดี๋ยวพ่อเอาให้ เอาเอาไปใช้สอยดีๆนะ
ขอบคุณครับพ่อ
แม่ลูกชายพ่อน่ะเป็นคนดีจริงๆ
เฮ้ยเสร็จโจรนี่ไงบัตรเติมเกมก็ได้ขนมก็ได้กินเงินก็เหลือใช้
เฮ้ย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 ไปอาบน้ำก่อนจะนอนได้ไง ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้
ผมกลัวหนาวครับพ่อผมไม่อาบนอนเลยแล้วกัน
เอ๊ะเด็กคนนี้มันพูดยากเย็นจริงๆมึงจะไปหรือไม่ไป
ยังไงก็ไม่ไป
ถ้างั้นพรุ่งนี้ก็ไปเรียนฟรีไม่มีค่าขนม
ฮะว่าไงนะ ฮะ เฮ้ยเด็กดีจะเรียนฟรีได้ไงหุ้ยหนาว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 มากหนาวมากหนาวมากครับพ่อผมอาบน้ำอยู่ผมอาบน้ำอยู่ผมอาบน้ำอยู่ครับพ่อโอ้ยหนาวมากหนาวมากเฮ้ยแค่อาบน้ำจะไปยากเย็นอะไรเฮ้ยเสร็จแล้ว หนาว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 อาบเสร็จแล้วครับพ่อ
เออดีแล้วที่ลูกฟังพ่อเอาเงินค่าขนม
ขอบคุณมากๆครับพ่อ
เฮ้ย งานการไม่ทำเล่นเกมทั้งวันไม่หลับไม่นอน
มีอะไรครับพ่อ
ไปล้างจานเดี๋ยวนี้
ไม่สบายครับพ่อผมปวดหัวมากเลย
เดี๋ยวพ่อให้ร้อยหนึ่งแล้วไปล้างจานซะ
เงี้ยว
เออ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยตังหาย
เฮ้ยเงินคืองานงานคือเงินไม่มีเงินก็ไม่มีงาน
ฮะไม่มาตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยล้างจานเสร็จแล้วครับพ่อ
เฮ้ยไอเด็กคนนี้มันตอแหลชิบหาย